สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการแฟลช ROM ของ CPU Spreadtrum นะครับตัวนี้เป็น C21Y ตัวอย่างนะครับ พอดีมีเครื่องมาแฟลช ROM ในช่วงการแฟลช ROM เราจะใช้โปรแกรมศูนย์นะครับ Research Download เป็นโปรแกรมที่แฟลช ROM เฟิร์มแวร์ที่เป็น .pack นะครับตัวนี้นะ Research Download Tool นะครับก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาดาวน์โหลดได้ทั่วไปนะครับ ไปโหลดที่ ROM and Solution ก็ได้ เปิดโปรแกรมขึ้นมาตรงฟันเฟืองเนี่ยเราต้องมีไฟล์ดาวน์โหลดมานะครับเป็น .pack นะเป็นไฟล์ศูนย์ที่ทำการแตกไฟล์ไว้เรียบร้อยต้องเป็น .pack นะครับนามสกุลไฟล์ต้องเป็น .pack เฟิร์มแวร์ตัวนี้ใช้ได้กับResearch Download Tool โหลดโปรแกรมเข้ามาก็ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ดูตรงแท็บบาร์ด้านล่าง จะเป็นการนำเข้าของไฟล์เฟิร์มแวร์เข้ามาในโปรแกรมก่อน เป็นการโหลดไฟล์เข้ามานะครับ รอสักครู่เดียวไม่นานนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียว ตัวนี้เป็น ROM ศูนย์นะครับ เป็นไฟล์ศูนย์ดาวน์โหลดได้ในเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปนะครับ หรือว่าไม่มีก็ลองไปหาค้นดูใน ROM and Solution อาจจะมีให้ดาวน์โหลดนะครับ ก็ไปดูครับนี่เมนูฟังก์ชันฟันเฟืองที่ 2 ตรงนี้เป็น Advanced ขึ้นมาหน่อย เราเลือกที่จะแฟลชไฟล์แฟลช NV หรือว่าจะติ๊กเอาตัวไหนแฟลชหรือไม่แฟลชก็ได้ ตรงนี้เป็น Advanced แต่ว่าโดยรวมแล้ว ROM ศูนย์เขาทำเรียบร้อยครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ เราก็มีหน้าที่แค่แฟลช ROM ศูนย์ ไฟล์ Security ของเขาตั้งมาในโปรแกรมก็เป็นเดิมๆ ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับ NV อยู่แล้วนะครับ เราแค่แฟลช ROM นะครับ มากด Start เลย นะครับ ที่ตัวเครื่องก็กดบวกลบเสียบสายนะครับ คีย์บูตก็อยู่ประมาณนี้นะ CPU Spreadtrum เครื่องก็จะทำงาน แฟลชนะครับ โปรแกรมแฟลช ROM ทีละไฟล์เข้าไปเป็น partition ที่เรียงตามตัว Build Pop ของ ตัว ROM Firmware กับโปรแกรมของเขานะครับ ที่เราติ๊กถูกในโปรแกรมที่เขาเป็นโปรแกรมศูนย์นะครับ ง่ายๆ โปรแกรมศูนย์ตัวนี้เป็นไฟล์ .pack เนี่ย แฟลชง่ายนะครับ ไม่ต้องมีอะไรเยอะ เปิด Research Download ขึ้นมา แล้วก็เลือกไฟล์แฟลชเป็น .pack นะครับ แล้วก็รอให้มันโหลดแตกไฟล์ออกไปที่โปรแกรม ตัวแฟลช ROM จากนั้นเราก็มา Start กด Start เป็นลูกศร Start คีย์บูตก็ Spreadtrum โดยส่วนมากก็จะ ไม่บวกลบเสียบสายก็กดลดเสียงเสียบสายหรือว่าเพิ่มเสียงเสียบสายอยู่ประมาณนี้นะครับ รอสักครู่เดียว โปรแกรมเสร็จมันจะมีข้อความแจ้งเป็น pass นะครับ เป็น pass รอสักครู่หนึ่งตัวนี้ก็ใช้เวลาประมาณเครื่องหนึ่งก็อยู่ประมาณสัก 5 นาที 10 นาทีนะครับ ในการแฟลช ROM นะเรียบร้อยนะครับ pass เรียบร้อย แล้วก็ driver ก็จะเด้งออกนะครับ การทำงานก็จะง่ายขึ้นก็ต้องเปิดหน้า driver ไว้ด้วย เพราะว่าเวลาเราเสียบสาย USB เราจะได้เช็คพอร์ตเป็น Spreadtrum ได้นะครับ SPRD นะครับตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เครื่องก็สามารถบูตนะครับ reboot ขึ้นมา แล้วก็เข้าหน้าตั้งภาษาแล้วก็ปลดล็อกได้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งค่าเข้าหน้าหลักนะครับ เช็คเครื่องได้เลยนะครับผมโอเคนะครับ พอดีมีเครื่องมาก็เอามาฝากนะครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับผม ROM and Solution ขอบคุณครับ